สวัสดีค่ะ นักเรียนเห็นรูปภาพนี้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพโครงสร้างอาคารนะคะ รูปถัดไปก็จะเป็นโครงสร้างบ้านนะคะ เราจะต้องเลือกใช้เหล็กให้ถูกประเภท อย่างเช่น เราจะใช้เหล็กกล้าคาร์บอนต่ำ เพราะว่าเหมาะสำหรับการก่อสร้าง การดัดแปลงได้ง่าย เชื่อมได้ง่าย ไม่แตกหักนะคะ รับแรงได้ดีนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพนี้ไหมคะ เราจะใช้เหล็กกล้าคาร์บอนสูงนะคะ เพราะว่าเหล็กกล้าคาร์บอนสูงนะคะ ไม่เหมาะสำหรับสร้างบ้าน เพราะว่าแข็งและเปราะเกินไป ดัดเชื่อมยาก ถ้าจะใช้เสี่ยงแตกหักตอนก่อสร้างนะคะ จึงจำเป็นต้องใช้เหล็กกล้าคาร์บอนสูงทำอุปกรณ์ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการตรวจสอบโครงสร้างเหล็กกล้าคาร์บอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมเหล็กกลมกันนะคะ ขนาด3/4 นิ้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานมาปรับหน้าด้วยตะไบให้เรียบนะคะ แล้วก็จะตะไบไปเรื่อยๆ จนกว่าชิ้นงานเราจะเรียบนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะนำกระดาษทรายนะคะ มาขัดชิ้นงานนะคะ ตั้งแต่เบอร์หยาบไปถึงเบอร์ละเอียดนะคะ อันนี้เราก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 150 ขัดอยู่นะคะ ตอนนี้เราใช้กระดาษทรายเบอร์ 280 ขัดชิ้นงานอยู่นะคะ
คือเอา30
เก๋มาก
20อะ
เอา30
ทั้งเหงื่อตกยังไม่ดูอยู่เนี่ย
ขาแม่งร้อนนี่
ตอนนี้เราใช้กระดาษทรายเบอร์ 320 ขัดชิ้นงานอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์ 500 นะคะ ที่กำลังขัดชิ้นงานอยู่
เออมึงบอกให้เดียว
อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์ 600 นะคะ ที่กำลังขัดชิ้นงานอยู่
กี่วิน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์ 800 นะคะ ที่กำลังขัดชิ้นงานอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์พันนะคะ ที่กำลังขัดชิ้นงานอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์1,200นะคะ หรือว่าเบอร์ละเอียดนะคะ ที่กำลังขัดชิ้นงานเป็นเบอร์สุดท้ายอยู่นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะนำมาขัดเงาด้วยเครื่องขัดนะคะ หรือว่าเครื่องขัดด้วยผ้าสักหลาดนะคะ
ก็ปรับ
เราก็จะปรับความเร็วของเครื่องนะคะ ว่าเราต้องการขนาดไหน แล้วก็เราต้องการแรงแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเริ่มขัดกันเลยนะคะ เราก็จะขัดไปเรื่อยๆจนกว่าชิ้นงานของเรานะคะ จะเงา เครื่องนี้นะคะ ช่วยในการขัดให้ชิ้นงานเงาไวขึ้นนะคะ
เริ่มหยุดวิดีโอก่อน
เมื่อกี้กู stop ไว้เฉย จะตัดแล้วนะ
ข้อควรระวังของเครื่องนี้นะคะควรจับชิ้นงานให้แน่นนะคะ
รอให้ประมาณ
ไม่ควรประมาทนะคะ ไม่งั้นชิ้นงานจะกระเด็นหรือว่า
มึงก็ไปตัดเอาสิแบ่งๆเอาสิ
ตกไปในซอกผ้าของผ้าสักหลาดได้นะคะ แล้วก็จะขัดไปเรื่อยๆจนกว่าชิ้นงานเราจะเงานะคะ
แล้วก็จะขัดจนกว่าผิวมันจะเนียนนะคะ
ไม่เห็น
ยังไม่เนียน
ไม่เห็น
อันนี้ก็คือชิ้นงานเรายังไม่เนียนนะคะเรา
แต่ว่าถ้ามันยังไม่เนียนก็ขัด
จึงต้องขัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปิดน้ำให้มันด้วยนะคะ
นี่ค่ะต่อไป
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเทกรดใส่แก้ว แล้วก็นำชิ้นงานไปจุ่มนะคะ นำมากัดกรด เริ่มจากการจุ่มกรดเป็นลำดับแรกนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ในการกัดกรดนะคะ อย่าให้กรดถูกผิวหนังนะคะ ถ้าโดนผิวหนังให้รีบไปล้างน้ำสะอาดทันทีเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำชิ้นงานมาจุ่มล้างแอลกอฮอล์นะคะ เป็นลำดับที่2นะคะ จุ่มล้างจนกว่าจะสะอาด ไม่มีกรดเหลือนะคะ หลังจากจุ่มแอลกอฮอล์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจุ่มน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเปล่านะคะ เป็นลำดับที่ 3 นะคะ
มีภาพเสียงออกมาไม่ในคลิปอะ มีก็ภาพเสียงเลย อย่างเงี้ย
ปิดกัน
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะ นำมาเป่าให้แห้งโดยใช้ไดร์เป่าชิ้นงานเฉียง 45 องศานะคะ ข้อควรระวังนะคะ ระวังจะเป็นคราบน้ำบนชิ้นงานนะคะ
นี่นะคะชิ้นงานที่เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ส่องกล้องจุลทรรศน์